พลาดบ่ได้เลยสำหรับคายอ้อค่ะในวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ที่จะถึงนี้ในบทที่น้องอุ๋งอิ๋งเล่นในวันนี้นั่นเองค่ะสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะคะต้องบอกว่าเดินทางมาไกลเติบหนึ่งแล้วเห็นว่าปิดกองนะคะจะปิดกองแล้วนะคะทุกคนหรือว่าปิดไปแล้วนี่แหละเห็นทางบอสโจโพสต์แบบๆนะคะบอกว่า เป็นการเอาหลายๆซีนมารวมกันภายในวันนี้เลยทั้งกลางวันทั้งกลางคืนคือแบบถ่ายทำกันอย่างหนักหน่วงมากๆสำหรับภาพยนตร์คายอ้อในวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ในวันอาทิตย์นี่แหละซึ่งหลังจากที่มีการทำถ่ายทำมืดมือมืดเบ้นนะพี่น้องมันมีช็อตหนึ่งซึ่งไม่ว่าจะเป็นเต้าหยองพี่ป๋อมแปมบอสโจ หรือว่าผู้บริหารหรือว่า ทางใครอีกล่ะพี่ดิวทาง พี่ วัดศิวรนทุกคนนะคิดไปคิดมาแล้วคิดบ่ออกคือเอาลงตอนนี้ไปเห็นแล้วแบบ เกิดอะไรขึ้นตอนแรกคิดว่าทำคอนเทนต์กันเล่นสืบไปสืบมาไม่ใช่เลยค่ะน้องได้มีการร้องไห้ปล่อยโฮออกมาหลังจากที่ทำการแสดงฉากนี้ทุกคนเพราะว่าเห็นทาง เพจนะคะเพจเกาะติดหมอลำดังเนี่ยเอามาลงบอกว่าอุ๋งอิ๋งสุดทนร้องไห้โฮกลางกองถ่ายหลังจากได้รับบทและแสดงในฉากนี้แต่ไม่สามารถเผยได้ว่าฉากนี้จะอยู่ในช่วงไหนของภาพยนตร์คายอ้อดึงอารมณ์สุดๆจนน้องอุ๋งอิ๋งร้องไห้หลังจากถ่ายฉากนี้เสร็จ บอกได้เลยว่าไม่สุดจริงๆน้องอุ๋งอิ๋งจะไม่ร้องไห้เด็ดขาดจำได้ก่อนหน้านี้ที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องไห้ไม่ว่าจะบนเวทีหรือสิ่งใดๆ ที่ตามมามันคือความยิ่งใหญ่มันคือโชคดีมันคือสิ่งดีๆในหลายๆอย่างสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ 28 สิงหาคมนี้นะคะที่จะถึงอีกไม่กี่เดือนนี้เองค่ะซึ่งมันก็เป็นภาพนะคะเดี๋ยวจะเปิดวิดีโอให้ดูเลยสำหรับ วิดีโอที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องไห้โฮค่ะทุกคนอันนี้เป็นของเต้าหยองระเบียบวาทะศิลป์นะคะขออนุญาตด้วยนะคลิปก็เหมือนกันทุกคนนั่นแหละถ่ายคนละมุมเฉยๆอันนี้ของเต้าหยองนะคะบอกว่าทำไมอุ๋งอิ๋งร้องไห้บอกว่าใครไม่ดูคายอ้อพลาดมากเลยสำหรับฉากนี้ค่ะทุกคนนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ
ตัวพี่ป๋อมแปมและปิดตัวพี่ตันอรรถพลครับผม
ปิดตัว
เก่งที่สุดแล้ว
คิดถึงทุกคนนะทุกคน มีแต่คน
ในคลิปก็จะเห็นว่าอุ๋งอิ๋งนะน้องอุ๋งอิ๋งคือแบบร้องไห้แบบสะอื้นเลยนะทุกคนแล้วพี่ต้าหยองบอกว่าเก่งแล้วเก่งแล้วแล้วก็มีพี่ดิวแล้วก็พี่วัดศิวดลเสื้อแดงๆเนาะมาให้กำลังใจบอกว่าเก่งแล้วเก่งแล้วซึ่งตอนแรกเห็นนะคะก็คิดว่าเป็นการทำคอนเทนต์คือสาวน้อยวานนั่นแหละแต่ว่าที่นี่เบิ่งไปเบิ่งมามันบ่แม่นอะพี่น้องมันเป็นการเข้าถึงอารมณ์เข้าถึงบทบาทของน้องอุ๋งอิ๋งในฉากนี้ คำว่าคายอ้อนะพี่น้องภาพยนตร์คายอ้อต้องเท้าความก่อนว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องเกี่ยวกับว่าความลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวบ่เห็นแปลว่าบ่ได้แปลว่าบ่มีประมาณเนี่ยคือทางคอนเซ็ปต์เพิ่นว่านั่นแหละไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะคะมันเป็นเรื่องสิ่งลี้ลับเกี่ยวกับคายองคายอ้อนะคะพ่อครูแม่ครูพ่อกงพ่อแก่เกี่ยวกับหมอลำศาสตร์ศิลป์หมอลำบ้านเรา แต่ในฉากนี้นะคะไม่สามารถเดาได้เลยจริงๆว่าเป็นช่วงไหนเป็นฉากไหน ทุกคน เดาบ่ได้เลยสิ่งเดียวที่เฮาเฮ็ดได้ก็คือซื้อบัตรเข้าไปเบิ่งค่ะวันที่28สิงหาคมนี้ค่ะทุกคนเชื่อว่าคนที่เข้าไปรอดูฉากนี้แน่นอน FC พ่อฮักแม่ฮักทุกคนจดจ่อกับฉากนี้แน่นอนคือฉากที่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ใส่ชุดสีขาวชุดนี้นะคะแล้วก็ ร้องไห้นะคะเป็นทรงผมถักเปียค่ะทุกคนจำไว้เลยชุดนี้น่าจะเป็นชุดนี้แหละที่เข้าฉากนะคะ น้องร้องไห้ทุกคนคือเห็นแล้วนะเห็นว่าอุ๋งอิ๋งน่ะ ร้องออกมาแบบสุดจริงๆนะคะแล้วพอพี่เต้าหยองโพสต์ลงก็มีคนบอกว่าเนี่ยสำหรับฉากนี้คือแบบเตรียมทิชชู่ไว้เลยนะคะเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ฟังได้ดูแล้วต้องร้องไห้เหมือนกับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะมันเป็นฉากที่ คือสาวน้อยมันเป็นเรื่องลี้ลับเรื่องอย่างนั้นเสียค่ะพี่น้องแล้ว คำว่าอุ๋งอิ๋งเนาะดูอุ๋งอิ๋งนะเป็นเด็กที่ว่า ไม่เด็กแล้วสิตอนนี้น้องโตเป็นสาวนะ18แล้วเป็นคนเป็นสาวน้อยที่ว่า อัศจรรย์นะพี่น้องคือเมื่อไหร่ที่น้องได้ร้องไห้ทุกอย่างมันพร้อมที่จะมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ เหมือนที่เพจเนี้ยเกาะติดหมอลำดังบอกเลยว่า ทุกครั้งที่อุ๋งอิ๋งร้องไห้มันจะมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ ความอะไรที่มันหลายๆอย่างสิ่งดีๆหลายๆอย่างเพราะว่าน้องบ่ได้ไห้บ่อยๆนะคะตั้งแต่ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาน้องอุ๋งอิ๋งไม่ค่อยร้องไห้นะคะมีช่วงแรกๆที่น้องเข้ามาและน้องมีการร้องไห้ช่วงนั้นเลยพอหลังจากนั้นพอน้องได้รับแบบว่าบทเรียนนะคะในการแบบว่าร้องไห้ต่างๆนานาจนทำให้น้องพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นอุ๋งอิ๋งร้องไห้เลยแทบจะไม่เห็นเลยนะคะเห็นล่าสุดก่อนหน้านี้คือน้องไม่สบายแล้วน้องก็ร้องไห้อยู่เทิงเวทีนะคะแต่ว่ามาอีกครั้งหนึ่งกันนี่แหละพี่น้องในฉากภาพยนตร์ซึ่งหลังจากที่ทางเพจนี้โพสต์ออกไปนะคะ FC ต้องบอกว่าเนี่ยขนาดเห็นแค่นี้ยังร้องตามเลยแล้วใน ภาพยนตร์จะขนาดไหน แล้วก็เห็นกับทาง FC พ่อๆแม่ๆนะคะ แชร์เข้าไปในบ้านฮักบอกว่านี่แหละคือคนที่เข้าถึงอารมณ์ตีบทแตก สามารถเป็นนักแสดงมืออาชีพได้เลยในอนาคต เขาก็บอกแบบนี้นะคะทุกคน แต่สาวเนยก็ว่าน้องเก่งนะ น้องเก่งนะกับการทำฉากนี้ออกมาได้ดีขนาดนี้ แล้วก็ขนาดเห็นแค่นี้ยังรู้เลยว่าน้องเข้าถึงอารมณ์ น้องเข้าถึงอารมณ์ส่ำใดนะคะ แล้วฮอดมื้อจริงสิส่ำใดอะพี่น้อง ฉากนี้นะคะ บ่ว่าน้องสิอินกับบท หรือน้องบีบน้ำตา บิ้วน้ำตาออกมาเพื่อที่จะเข้าฉากกะตามแต่ แต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือ มันเหมือนออกมาจากใจน้องจริงๆ อ่ะ คายอ้อนี่คือทำงานกับอุ๋งอิ๋งบ่อยมาก ทำงานในสิ่งดีๆอะทุกคน อุ๋งอิ๋งเป็นคนที่เจอคายอ้อในด้านดีบ่อยมาก เฮ็ดอีหยังก็แบบมีแต่คนส่งเสริม คนคอยสนับสนุนนะคะ เฮ็ดอีหยังก็เป็นไวรัลจั่งซี้ มื้อเนี่ยฮ้องไห้ทุกคน แต่ก่อนถ้าน้องร้องไห้นะ ดราม่านะ ช่วงน้องเข้ามาใหม่ๆนะ นิดๆหน่อยๆร้องไห้ดราม่านะ แต่ว่าช่วงเนี้ย คือทุกครั้งที่น้องร้องไห้มันจะเกิดพลังอะไรบางอย่างออกมาให้ FC ได้เห็นได้สัมผัสนั่นแหละ คือ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อุ๋งอิ๋งมีอยู่ในตัวอยู่แล้วพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับภาพยนตร์คายอ้อค่ะ สาวเนยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า เรื่องแต่ละเรื่องมันก็เป็นความเชื่อไผความเชื่อมัน แล้วก็ฝากไว้สำหรับภาพยนตร์คายอ้อในวันที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ อีก 6 เดือนนะคะ ในการรอฉายเข้าโรงภาพยนตร์ ผู้ใดเหมารอบกะเหมา ผู้ใดบ่มีเงินเหมารอบกะเข้าไปเบิ่งได้ในเมเจอร์นะคะ บ่ทราบว่าสิฉายทั่วประเทศหรือว่าฉายแค่ในภาคอีสาน เพราะว่าภาพยนตร์มันเลือกได้เนาะว่าสิฉายแค่ภาคอีสานหรือว่าทั่วประเทศ เฮาก็รอชมนะคะ แต่สาวเนยคิดว่าน่าจะทั่วประเทศ เพราะว่า FC อุ๋งอิ๋งน่ะ ทาง กทม. นี่เยอะ ทางต่างจังหวัดนี่เยอะนะคะ บางคนเขาอาจจะไม่ได้อยู่อีสานบ้านเรา เขาก็อยากดูเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องรอชมว่ารายละเอียดต่างๆ จะออกมายังไงสำหรับภาพยนตร์คายอ้อ ราคาบัตรนะคะพี่น้อง บัตรเบิ่งหนังเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 120 ถึง 180 บาทนะคะ บ่แพงค่ะพี่น้อง ส่ำเฮาไปเบิ่งหมอลำเลยนะคะ บ่ต้องย้านว่ามันสิแพงแล้วก็เข้าไปจั่งซี้ค่ะพี่น้อง มันก็เป็นผู้เฒ่าผู้โถบางคนบ่เคยไปในโรงหนังจั่งซี้ ก็ให้หลาน ให้ลูก ให้หยังพาไปกันแล้วกันนะคะ ว่าไปเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เชื่อว่ามันสิเป็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่ง ผู้เฒ่าใส่สิ้นเข้าโรงภาพยนตร์ค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ถือว่าฝากไว้นำค่ะ สำหรับภาพยนตร์คายอ้อค่ะ